สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารู้จักกับโปรแกรม Scratch กันนะคะ โปรแกรม Scratch นะคะ เบื้องต้นทำอะไรได้บ้างนะคะ ทำเป็นนิทานเรื่องราวที่สามารถที่จะโต้ตอบ กับผู้เล่นนะคะ ผู้เล่นสามารถโต้ตอบกับเกมได้ กับนิทานได้นะคะ นักเรียนสามารถที่จะสร้างเกมเองได้โดยง่ายนะคะ นักเรียนสามารถที่จะสร้างเกมได้ด้วยตัวเองนะคะ หรือว่าคุณครูก็สามารถที่จะนำเนื้อหาที่คุณครูสอนนะคะนำมาสร้างเกมให้สัมพันธ์กับเนื้อหาที่คุณครูสอน เป็นการเพิ่มความน่าสนใจและความสนุกสนานให้กับนักเรียนได้นะคะ เรามาดูส่วนประกอบนะคะของหน้าต่างโปรแกรม Scratch นะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันที่1นะคะอันกลุ่มแรกเลยคือกลุ่มบล็อกคำสั่งนะคะ ก็จะมีหลากสีนะคะ ซึ่งเขาแยกให้เราเพื่อที่เราจะได้ดูออกว่า บล็อกคำสั่ง นี้สีอะไรนะคะ เวลาเราวางเราจัดวางหรือเราค้นหา คำสั่งเราจะได้ดูง่ายนะคะ การเพิ่มบล็อกคำสั่งนะคะคำสั่งมีมากมากกว่าที่ปรากฏนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะเพิ่มบล็อกคำสั่ง เราก็จะมากดที่ปุ่มนี้นะคะ เป็นการเพิ่มคำสั่งขึ้นมาอีก นะคะ บริเวณต่อไปนะคะ เป็นบริเวณที่ เราจะนำสคริปต์มาวางนะคะ ก็คือพื้นที่เขียนสคริปต์นะคะ ปุ่มธงเขียวนะคะ ใช้สำหรับเริ่มต้นโปรแกรม ถ้าเราเขียนโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราต้องการที่จะรันโปรแกรมนะคะ เล่นตัวละครให้ตัวละครเล่นนะคะ หรือให้ตัวละครทำอะไรตามโปรแกรมที่เราเขียน เราก็กดปุ่มสีเขียว ถ้าต้องการให้หยุดก็กดปุ่มสีแดง ต่อไปคือเวทีนะคะ เวทีสำหรับแสดงผลของตัวละครของโปรแกรมที่เราเขียนนะคะ ต่อไปก็คือเจ้าพระเอกของเราก็คือตัวละครนะคะ ตัวนี้ชื่อสไปร์นะเป็นตัวละครเอกของโปรแกรม Scratch แต่มีตัวอื่นๆอีกนะคะ โดยเราไปเพิ่มที่นำเข้าตัวละครตรงนี้นะคะ ที่เป็นรูปแมวนะคะ รูปแมวสามารถนำเข้าตัวละครได้อีกมากมายสำหรับบริเวณเลือกตัวละคร ใช้ในกรณีที่เรามีตัวละครมากกว่า 1 ตัวนะคะ เวลาที่เราจะเขียนคำสั่ง ให้ตัวละครนั้นๆทำอะไรเราจะต้องเลือกนะคะที่ตรงนี้ก่อน หรือถ้าเราจะลบเราก็คลิกที่ปุ่มถังขยะมุมบนของเขาได้เลยนะ ต่อไปเป็นพิกัดตำแหน่งของตัวละครนะคะ บ่งบอกหรือบอกให้เราทราบว่าตัวละครของเราตอนนี้ อยู่จุดไหนอยู่ตำแหน่งใด สุดท้ายเลยนะคะ พื้นที่บริเวณสำหรับพื้นหลังเวที ถ้าเราต้องการที่จะเพิ่ม รูปแบบพื้นหลังของเวทีนะคะ เราก็มาคลิกตรงนี้นะคะ ที่เป็นสัญลักษณ์รูปภาพนะคะ แล้วก็เลือก พื้นหลังที่เราต้องการได้ ต่อไปนะคะ ไปดูตัวอย่างการใช้โปรแกรม Scratch เบื้องต้นง่ายๆ สร้างตัวละครขึ้นมาง่ายๆ สักเล็กน้อยนะคะ ไปเลยค่ะ นี่คือหน้าตาของโปรแกรม Scratch เมื่อเราเปิดเข้ามานะคะ เราก็จะเจอหน้าต่าง อย่างที่ได้แนะนำไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะคะ ตอนนี้เราได้ตัวละคร มาหนึ่งตัวนะคะ ก็คือเจ้าสไปร์นะ ต้องการให้เขายืนอยู่ตรงนี้ เราสามารถ คลิกเมาส์ค้างไว้แล้วก็ลากเข้ามายืนตรงนี้ได้นะคะ พื้นหลังตรงนี้เป็นสีขาวนะคะ เวทีเป็นสีขาว เราสามารถที่จะ ตอนนี้ backdrop อยู่ที่1นะคะ ก็คือมีฉากเดียว เราสามารถเปลี่ยนได้นะคะ เอาง่ายๆเลยนะคะ blue sky นะคะ เข้ายืน สูงไปหน่อยขยับเขาลงมาตรงนี้นะคะ ตัวละครเราสามารถที่จะ คลิกไปไว้ตรงไหนก็ได้นะคะ ในจุดเริ่มต้น ในที่นี้จะให้เขายืนตรงนี้ เราต้องการให้มี ตัวหนังสือ ประกอบนะคะ ในที่นี้ก็จะให้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับคำทักทายนะคะ ก็จะคลิกที่ตัวหนังสือ แล้วก็คลิกพื้นที่ว่างนะคะ ที่เราจะพิมพ์คำลงไปนะคะ ในที่นี้จะให้นักเรียนรู้จักคำทักทายนะคะ ถ้าเพื่อนสนิทนะคะ หรือคนรู้จักมาเจอกัน นะคะ จะพิมพ์ว่าอย่างไรนะคะ เราสามารถเลือกสีได้นะคะ เลือกสีเข้มๆเลือกสี หมวดตัวอักษรนะคะ ให้ตัวใหญ่คลิกด้านข้างขยาย แบบนี้ได้นะคะ ได้ตัวหนังสือแล้วนะคะ ไปดูโค้ดของเรานะคะ เราต้องการที่จะให้เจ้าสไปร์นะคะ เดิน นะคะ ก่อนอื่นเราจะต้องใช้ ตัวนี้นะคะ คำสั่ง event ลากลงมาวางเลยนะคะ อันดับแรกเราต้องการให้ มีเสียงนะคะ เราก็ไปที่กลุ่มบล็อก sound นะคะ เลือก sound แล้วก็ไปที่ start sound นะคะ เราจะใช้ เสียงอะไร เราไปที่แท็บที่ 3 นะคะ แท็บ sound ไปเลือกเสียงก่อนนะคะ ว่าเสียงที่เรามี มันมีเสียงอะไรบ้าง Choose sound choose a sound นะคะ คลิกเลือกว่าเราต้องการเสียงอะไรนะคะ เราเอาเมาส์ไปชี้ตรงนี้ก็จะมีตัวอย่างเสียงขึ้นมานะคะ มาดูเสียงเอฟเฟกต์ดูบ้าง loop ดูบ้าง สมมุติว่าต้องการใช้เสียงนี้คลิกไปเลยนะคะ1ครั้ง กลับมาที่โค้ดของเรานะคะ เราก็มาเลือก คำสั่งตรงนี้นะคะ เลือก Dance Chill Out นะคะ หลังจากนั้นเราจะให้เจ้าสไปร์เดินนะคะ ก่อนที่จะ เลือกคำสั่งอื่นใดนะคะ ให้ใช้คำสั่งนี้ก่อนนะคะ When click นะคะ ธงเขียวของเรานั่นเองนะคะ เสร็จแล้วก็จะให้เจ้าสไปร์เดินนะคะ ให้เจ้า sprite เดินก็ใช้คำสั่ง move จะให้เขาเดินไปกี่ก้าวนะคะ กี่ step ลอง 20 step ดูนะคะ เขาจะเดินไปถึงไหนลองกดที่ธงเขียวดูนะคะ go ได้แค่นี้นะคะถ้าอยากให้เขาไปไกลมากกว่านั้น เอา 200 step เลยนะคะ จับเข้ากลับมาอยู่ที่เดิมก่อนนะคะลองดูนะคะ เขาเดินเร็วใช่ไหมถ้าเขาเดินเร็วนะคะ เราจะต้องหน่วงเวลาเขาอีกนะคะ กลับมาอยู่ที่เดิมก่อนนะคะ หน่วงเวลาก็จะใช้กลุ่ม Control นะคะคำสั่งเจ้า sprite นะคะ ให้ทำซ้ำนะคะ เดินไป 10 step นะคะทำซ้ำ10 รอบแล้วก็หน่วงไว้ 2 วินาทีนะคะเขาก็จะค่อยๆเดินนะคะ เดินไปพอถึงตรงนี้ปุ๊บนะคะ เราจะให้เจ้า sprite เอ่ยคำทักทายนะคะ เอ่ยคำทักทายก็ไปที่สีม่วงนะคะ บล็อกคำสั่ง look นะคะ ให้เขา say อะไรดีเอ่ย พูดคำว่า good morning พอสวัสดีแจ็คเสร็จปุ๊บ เราจะมีตัวละครอีกตัวหนึ่งนะคะ ให้แจ็คตอบกลับมานะคะ เสร็จแล้วเราก็จะให้เจ้าตัวเนี้ยตอบกลับอีกเช่นกันนะคะ เป็นการสนทนากัน How are you? How เราจะพิมพ์คำสั่งทีเดียวเลยนะคะ นี่เป็นวิชาภาษาอังกฤษนะคะ How are you? หน่วงเวลา 2 นาที ตัวละครตัวต่อไปนะคะ ที่จะมาสนทนาที่จะมากล่าวคำทักทายกับเจ้าพระเอกของเรานะคะ เราเอาตัวไหนดีเอ่ยเรามาเลือกตัวละครก่อนนะคะ เอาตัวนี้ ตัวนี้ให้เขายืนบนนี้เหมาะไหมเอ่ยไม่ได้ ต้องให้เขายืนอยู่ตรงนี้นะคะคนนี้เราก็จะวางสคริปต์เหมือนกันเลยนะคะ ก็คือเริ่มต้นนะคะ สตาร์ทก่อนสำหรับเพื่อนนะคะ คุณแจ็คนั่นเองนะคะ คุณแจ็คเราก็จะวางไว้ตรงนี้ ทีนี้สำหรับคนนี้นะคะ คุณแจ็คเราจะใช้คำว่า move ไม่ได้นะคะ เราจะต้องกำหนดทิศทางให้เขาเดินนะคะ ว่าจะให้เขาเดินมาตรงไหนนะคะ สมมติว่าเราจะให้เขาเดินมาตรงนี้เราดูที่ x y นะคะ ประมาณ 58 นะคะ x ประมาณ 58 y ประมาณลบ93 นะคะเราจะเลือกใช้คำสั่ง motion นะคะ อยู่กลุ่มบล็อกคำสั่ง motion นะคะ ให้เขา go to ไปตรงไหนนะคะ 58 ใช่ไหมคะ แล้วก็ลบ 93 ให้เขาไปจุดนี้ ให้เขาไปจุดนี้นะคะ ทีเนี้ยจะไปไกลแค่ไหนนะคะ ใส่สเต็ปเข้าไปนะคะ หลังจากนั้นให้รอกี่วินาทีนะคะ ต้องรอกี่วินาที 0.3 วินาทีนะคะ เราต้องใส่คำสั่งทำซ้ำด้วยนะคะ ลองกดรันดู เร็วไปใช่ไหมคะ คุณแจ็คเดินเร็วไปคำสั่งของคุณแจ็คนะคะ เราก็จะใส่ทักทายกลับนะคะคำทักทายกลับคุณแจ็คก็คือ good morning เรามาลองรันเลยนะคะ ทั้งสองคนเดินมาเจอกันนะคะ มีการทักทายกัน สอบถาม ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันเรียบร้อยนะคะ เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการเขียนโปรแกรมโดยใช้ Scratch นะคะ เบื้องต้นง่ายๆนะคะ มีการเปลี่ยนพื้นหลัง เพิ่มข้อความคำพูดนะคะ มีการเคลื่อนไหวของตัวละครด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ